comment အမှမှာမိထားတာပါငလင်လောက်တာကိုထိုင်းလို့ဘယ်လိုပြောတာလဲတဲ့ဒီနေ့ငလင်လောက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ထိုင်းစကားလုံးအလုံး20ကိုပြောပြပေးပါမယ်စလုံးပေါင်းလေ့လာနေတဲ့သူတို့အတွက် clip ရဲ့အနောက်ပိုင်းမှာစလုံးပေါင်းပြပေးသွားပါမယ်ငလင်လောက်တဲ့ pendant why pandin suraka a mie pyeong wo byo dae yee suraka lout sha da ma ma hou lo shi yin yee mai so lo shi yin nai la a lo myeo bo no a ra ga ja ro ta long tae bo da be mae pandin wai sura ja ro ngal in lout da wo byo da ba pandin yee pandin wai pandin wai တဘာဝဘေးဒါကြတော့ရေကြီးတာတို့လေဖြစ်ရှင်ဖြစ်မယ်ငလင်းလုတ်တာတို့အာတောမီလောင်တာတို့ဗာဒီညာတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်တဘာဝဘေးဆိုရင်颱ธรรมชาติ颱สุระเบอัณฑเย่ปေါ့နော်ธรรมชาติဆိုတာတဘာဝတဘာဝဘေးကိုပြောတာပါ颱ธรรมชาติ颱ธรรมชาติ颱ธรรมชาติเจียนทาเน่รุนแรงร่าอาตานทั่วมาဖြစ်ပါတယ်รุนแรง รุนแรงรุนแรงแลน่นแนตกใจตกใจตกใจแล่นวาระบอกเนาะตกใจฟิวจอาเ์เลยถลม่ลมถล่มถล่มใต้ฟิวเจอา์เลยสวยตึกถลม่มตึกถลม่มตึกถลม่มตึกจะรอใต้ใต้แคนจิโววาระบอเนาะ ถล่มอเป้อสีมาร์เดเสียหายเยอะเสียหายสําหรับปัจสีเดยุสําหรับมาร์เดเนาะเสียหายเยอะเสียหายเยอะเสียหายเยอะ อตเตมจินซ you ีมูมาชีไปในจงตุยอะไรอายาบ่เนาะแต่ที่มาทามันในยกติเยเสินหลาะไรอายา阿าสุยไม่ทันตั้งตัวไม่ทันสอมันมีไรบุตั้งตัวส่วนเราแต่ที่ทามีดาบ่เนาะไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวอตเตสโงงโชเนเสียชีวิตเสียชีวิต เสียဆိုတာပြည့်စည်တယ်ฉิวิทဆိုတာအသက်အသက်ပြည့်စည်သွားတယ်ဆိုတော့အသက်အဆုံးရှုံးသွားတာပေါ့เนาะစည်ရฉิวิทอ่าအသက်လွတ်မြောက်လာတဲ့သူဆိုရင်ผู้รอดชีวิตผู้หลูเร็วပြောတယ်อ่านันษาပေါ့เนาะรอดဆိုတာကလွတ်မြောက်တယ်ฉิวิทဆိုတာဘဝအသက်ตาအသက်ตาလွတ်မြောက်လာတဲ့ผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิต ဒန်ညာရတဲ့လူဖူဘကျက်ဖူလူလေးကိုကစားပြတယ်ဘာကျက်ဆိုတာကနာတယ်ဒန်ညာရတာပေါ့နော်ဖူဘကျက်ကူဆိုတာလူလေးကိုကစားပြတာပေါ့နော်ဘာကျက်ဆိုတာကျတော့နာတာဒန်ညာရတာဖူဘကျက်ဖူဘကျက်ဖူဘကျက်ဝနေ့ဂျီကွဲတဲ့စီရဲ့ໃຈဆေး ပြက်စီတဲ့ใจဆိုတာစိတ်စိတ်ပြည့်စည်သွားတယ်ဆိုတော့ဝမ်းเนဲတာပေါ့နော်ဝမ်းเนဲတယ်ကြည်쾌တယ်စေใจเสียใจเสียใจစိတ်မကောင်းဘူးအဲ့ဒါကြတော့ဟိုဝမ်းเนဲတာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်စိတ်မကောင်းတာပေါ့မြင်ရတဲ့အဲတည်င်းကြောင့်စိတ်မကောင်းဘူးအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုရင် my surprise ใจไม่ อ่ามากโซดญินเปเรซกาสบายใจဆိုတာကြတော့စိတ်ချမ်းသာတယ်မိုက်สบายใจဆိုတာစိတ်မကောင်းမို့စိတ်မချမ်းသာလို့ပြောတာပေါ့เนาะမိုက်สบายใจไม่สบายใจไม่สบายใจกูญี रे ช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือกูญี रे แก่เสียเยอพั กู้ภัยกู้สุรากเกเนาะภัยสุรากาเบอันเดียะเนาะเบอันเดียในกุญยได้รู้สุะเอกุญเกสยี่เอละกู้ภัยกู้ภัยกู้ภัยรู้เต้นบริจาคบริจาคบริจาคลู้เตเนูอะูเลิกไปได้ลูผู้บริจาคผู้บริจาค ผู้บริจาคตดีทาร์สีเซงจีเนียไม่สวยเฝ้าระวังเฝ้าสวัวเซงจีนี่ะน,ะนะเนาะระวังจะดตดีทาร์ล่ะเฝ้าระ,ะวงังเฝ้าระวงังเฝ้าระวงัะวงอันตรายอันตรายประมาณไหนอาจารย์ท่านนี้สิเนาะอันตรายอันตรายอันตรายอ,ายอจู่แตยาวมุผลกระทบผลกระทบ ผลกระทบผลสุรากาอจ,จุตยามกระทบสุรากาลาบีที่ใข่เดอจ,จุตยาว,ว์ลาเบอรเนาะผลกระทบผลกระทบดีสลองรลีหรโอสลองป้องจะปวบ่าไหมแผ่นดินไหวผอแอนนอแผ่นแม่เอกแผ่นดออีนอดินหอวอไอไหวแผ่นดินไหวผอแอนนอแผ่นแม่เอกแผ่นดออีนอดิน หอวอไอไหวแผ่นดินไหวภัยธรรมชาติพออะยอภัยทอรอหันดีนลงกะรอหันพี่บ่าเอรอหันมอทำรรม,มออะมะสระอะพเพทาบาเนอชออตออ,าาอีอ่ะจะอ่อเด็กแต่งทวยมาว่ามามตราแม่กดพี่บ่าเย ภัยธรรมชาติพออยอภพัยทอรอหันมอทรมออะมะชออาดดตออีชาตภัยธรรมชาติโดเด็กแนบปองและโดเด็กอตเตอร์ช <sh> ่วยปีปอลยาเลยเอ่อสมัย่าเจ้านาเดียวแร้ต่อเตาสละอีลุปบปองให้ในพระเจ้าและสอยีได้ขม่ต่อเตาสละอีแ้ยียาเอาลุนุ่มลช่นดเดิกในยีปีมารามาเจ้าลบ่อนะ ยิ่ทนแทะเนรุนแรงรออุนอรุนรอแองอแรงรุนแรงรออุนอรุนรอแองอแรงรุนแรงตกใจแหละนะต่อกก็ตกสระโอกแผลทบารได้จอไอใจตกใจต่ออกก็ตกจอไอใจตก ใจถลมผิวลยดีกวอ่างรตระเพ่อทารีอนยาชีเดียบอกเนาะทออาถเอ่อสระอ,อาเพื่อทาหอหิเพื่อทาหอรอสระโอบเพื่อทายโอมอลมมเอกลมทลม่มหออาทะหออโอมอลมมาเอกลมถลมตึกทลม ไตจิจา่าเลยตออึก,ก็อตึกถออะถะหอลอโอ,โอมอลมไม่เอกลมตึกถลมตออึก,ก็อตึกทออะถะหอลอโอ,โอมอลมไม่เอกลม,ม,กลมตึกถลมอพจศซีมยาเรเสียหายเยอะสอเอียเสียหออายอหายยอเออเยอะเสียหายเยอะ โสเอเสียหออายอหายยอเอเยอะเสียหายเยอะไม่ทันตั้งตัวมอไอไม่แม่เอกไม่ทออะนอทันอตุ่มยางตระสระอพปิปะเลตออะงอตั้งไม่โทตั้งดีกาวเละอตุ่ยยังตระสรละอพปิปะเลตออัวตัวไม่ทันตั้งตัวมอไอไม่แม่เอกไม่ทออะนอทัน ต่ออะงอตังไม่โท้ตั้งต่อตตอัวตัวไม่ทันตั้งตัวเสียชีวิตอะแต่สรงชฉลยเนส่อเอียเสียชออีชีวออีต่อวิทเสียชีวิตส่อเอียเสียชออีชีวออีต่อวิทเสียชีวิตต่อเต่าเนี่ยประามามาวัาเนาะอแต่ลุ้มเลี้ยวดูผู้รอดชีวิต ผออูผูไมโทผู้รออดรรอดชออีชีวออิตวิทผู้รอดชีวิตผออูผูไมโทผู้รออดรรอดชออีชีวออิตวิทผู้รอดชีวิตแตงยาญาตูผู้บาดเจ็บผออูผูไมโทผู้บอาดบาดจเอบเจ็บผู้บาดเจ็บ พออูผูไม่โทรผู้บอาดอบาดจอเอบเจ็บผู้บาดเจ็บทีกาวงะอ่าตุมยางตระส,รอเอสะเอใช่ปล่เน้ะวันนีจีเกวเดเสียใจสอเอียเสียจอไอใจเส,สียใจสอเอียเสียจอไอใจเส,สียใจไม่สบายใจใส่มะกางบู มองไอไม่แม่เอกไม่สออะสะสระอาพยทาบาไดบออายอบายเจอไอใจไม่สบายใจมองไอไม่ไม่เอกไม่สออะสะบออายอบายเจอไอใจไม่สบายใจกูยีเดช่วยเหลือชออวยอช่วยแม่เอกช่วยดีวกลงนะ สระอัวพิปะเล่ตัวเหมีงตราพิปะเล่หอลอเอือลือช่วยเหลือชออัวยอช่วยไม่เอกช่วยหอลอเอือลือช่วยเหลือกเกเซยีอเพะกู้ภัยกออูกูไม่โทรก,กู้พออะยอภัยด่าก้ตัวเหมีงตราสระอับพิปะเล่ กู้ภัยกออุกูไม่โทรกู้พออะยอภัยกูย้ภัยรู้แต่เน,นบอรีจากบ,บอสระอเพื่อทำอะไรเนาะบออบอรออิริจออาคอจากบ,บริจากบ,บออบอรออิริคออาจออาคอจากบ,บริจากอลุลเชนผู้บริจาค นะออผู้แวะเทลยงไหมเนาะผออูผูไม่โทรผู้บอ,อบอรออิริจะอาขอจากผู้บริจากดีขอควายกะไก่อ,อาจารย์ทชร์มาว่าตัวมัตรลาแม่กโกดพีปนะ่ป่าเนาะที่เนสังจียมะเฝ้าระวังฝอเอาเฝ้าไม่โทรเฝ้ารออะระ วอะงวังเฝ้าระวังฝเอาเฝ่าไม่โทเฝ้าตัวเกองอัธวิยาแม่อาชีพสยามแมเนาะรอะรวอะงวังเฝ้าระวังอันใดแยอันตรายออะนออันอัตุมยังตระสระอาบสิบได้ตอะตะสระอาเพื่อทาบาได้รออายอรายอันตราย ออะน,นออตออาตะรออายอรยอันตรายอจ,จุตะยาวมุผลกระทบพอโอรอผลสระโอพ่อยทาแลดีรอลิงจารอตัวมาตราแม่โกนพิบป่าไล้อโอรอผลกรออะกระทอโอบทอบสระโอพ่อทาไดผลกระทบผอโอรอผลกรออะกระทอโอบทอบ ผลกระทบดารงงะหลินเนี่ยปะแตดเตไทยสะกล้องอะหลง20ဖြစ်ပါတယ်နောက်ထဲတခြားတော့အလုံးနေလဲအများကြီးရှိသေးတာပေါ့เนาะဒါကတော့အအများဆုံး30ပဲစလုံးလေးတွေဖြစ်ပါတယ်ငလင်ဘေးရနေအာချေရတဲ့သူဆုံရှုံတဲ့လူအတွက်လဲဝန်ထဲကြ íqu ဲပါတယ်အလုံးလဲဘေးกินကြပါစေ ဒီ clip လေးကြုံရှိမယ်ဆိုရင် like and share လေးလုပ်ပေးပါ subscribe လေးလည်းလုပ်ထားပါသင်စီချင်တဲ့အရာလေးတွေကို tag ပြီး comment ပေးခဲ့လို့ရပါတယ် thigh စာကိုစနစ်တကျနဲ့အတန်တွေပြီးတက်ချင်တဲ့ဆိုရင် online သင်နိုင်ရှိပါတယ်အဆက်သွဲခဲလို့ရပါတယ် thigh စကားအခြေခံစလုံးလေးတွေတိချင်တဲ့ဆိုရင်လဲစားအုပ်မှာယူလို့ရပါတယ်เนาะဒီနေ့အတွက်สวัสดีค่ะ